เชื่อเลยนะครับผู้ชายข้างๆเราเนี่ยอายุ 75 แล้วอ่ะอาทำไมยังดูดีอยู่
ครับ ดูดีนะ อยากรู้ใช่ไหม
ครับผม
ก็เวลาผมอาบน้ำเนี่ย ผมใช้ฟอร์มาลีนอาบ
ไม่ใช่อันนั้นฉีด
ไม่ใช่แล้วอา
ฮะ
อันนั้นฉีดอันนั้นฉีด
ไม่ใช่
อันนั้นคนตาย
ไม่ใช่
ไม่ได้เลย
อายังไม่ตาย
โอเคนี่ครับ LongHorn LongHorn เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมค้นพบใหม่จากเพื่อนๆที่เขาทำยาบำรุงร่างกาย
อ๋อก็เลยทำให้ดูเด็กตลอดเวลา
ตัวนี้เป็นยาบำรุงร่างกาย
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
อาหารเสริมถูกต้อง สำหรับคุณผู้ชายที่รายงานมาแล้ว แต่ผู้หญิงผมยังไม่เคยให้ลองนะครับแต่ว่าผู้ชาย
เอาอย่างนี้ถ้าอยากรู้ว่าดียังไงไปดูที่เพจได้นะครับ
ค่ะ
longhorn.th นะหรือว่า line @longhorn.th หรือว่า IG ก็คือ longhorn.th โทรไปได้ที่ 065 463 4044 ด้วยขึ้นหน้าจอแล้ว
ขอบคุณครับ
แค่นี้แหละครับ
เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคุณผู้ชายมากๆที่ทำให้คุณผู้ชายเนี่ยมีความแข็งแรงกระปี้กระเป๋าแล้วก็หล่อดูดีแบบนี้นะ
ถูกต้อง
หวังว่าอา
ขอบคุณครับ
คะ
คงชอบนะครับความทรงจำเล็กๆที่มาเยี่ยมรายการของเรานะครับจากโซดาพรินติ้งมอบให้อาครับ
โอ้สวยมากเลย
ค่ะแล้วก็ดอกไม้สวยๆจาก Gift Flower นะคะฝากไปให้สาวๆของอานะค
เฮ้
ครับผ
ย
ะ
มก็เอาไปให้เมียผมนะครับ
นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณอามากเลยนะครับ